ที่สำคัญคือพี่สำรองสร้างให้ก่อน
อืม
ค่ะ นี่เป็นอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าดูใน TikTok
อืม
แล้วก็ Facebook ของพี่อ่ะ ถือว่าโอเคไงคะค่ะ ก็เลยเลือกพี่
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี้เรามามอบบ้านอีกหนึ่งหลังที่ตำบลบ้านหัน อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับของคุณแมว หลังนี้ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเดือนแล้วเนาะค่อยมีโอกาสได้มา
ค่ะ เป็นเดือนแล้วค่ะ
พูดคุยกัน มาส่งมอบอย่างเป็นทางการครับวันนี้ ระยะเวลาในการก่อสร้างหลังนี้ กี่เดือน
ประมาณสามเดือนหน่อยๆค่ะ
สามเดือนเอาตีไปสามเดือนครึ่งแล้วกัน
สามเดือนค่ะสามเดือนครึ่งประมาณนี้
เก็บรายละเอียดอะไรก็ประมาณสามเดือนครึ่ง
ค่ะ
ครับบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ค่ะ
ครับประมาณร้อย ตารางเมตรไหม
ประมาณประมาณนี้แหละค่ะร้อยตารางเมตร
อืมร้อยตารางเมตรนะครับสามเดือนครึ่ง
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเร็วมากชาวบ้านแถวนี้เขา บอกว่าไง
ก็ค่ะเขามีคนชมว่าบ้านสวยแล้วก็เร็ว
อืมสวยแล้วก็เร็ว
แล้วก็สร้างได้โอเคค่ะ
สร้างได้ตามแบบคุณภาพ
ตามแบบคุณภาพ
อืมครับอันนี้คือนอกจากเรื่องของระยะเวลาที่เราทำเสร็จก่อนสัญญา สัญญากันไว้หกเดือน อ่าทำเสร็จสามเดือนครึ่งครับก็ถือว่าเร็วมาก แล้วก็เรื่องของอ่า คุณภาพก็โอเคเนาะ
ค่ะ
ฝีมือช่างเป็นไงบ้าง
พอใจ ฝีมือช่างก็ถือว่าใช้ได้โอเคค่ะ
อืม
โอเคแล้วก็เราประทับใจ เร็วแล้วก็ดี ค่ะ
สามารถที่จะตรวจสอบวัสดุคุณภาพได้ทุก
ค่ะ
ทุกขั้นตอนเนาะ
ตรวจได้ค่ะ ทุกขั้นตอน
กระเบื้อง
กระเบื้องสุขภัณฑ์เราสามารถเลือกเองได้
สุขภัณฑ์ คือ
ค่ะ
เลือกนี่คุณแมวไปเลือกเองเลยใช่ไหม
ไปเลือกเองค่ะ ค่ะ ไปเลือกเองเลย
อ๋อ ครับ
เราชอบแบบไหนเราก็เลือกเอาแบบนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยครับมันก็งานมันก็จะจบแล้วก็เร็ว โดยที่ไม่ต้องมารอ confirm จากลูกค้าครับมันก็จะ สิ่งสำคัญคือเรื่องของ การเบิกงวดงานนี่แหละทางคุณแมวเนี่ยก็เร็วเหมือนกันอันนี้เป็นของเรา ยื่นกู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ยื่นกู้ ครับพอได้งวดมา ก็โอนได้งวดมาก็โอนงานมันก็เร็ว
ค่ะ
ช่วงระหว่างที่รองวดเนี่ย ช่างหยุดไหม
อ๋อไม่หยุดค่ะ <laughs> เทศกาลก็ไม่หยุดเลยค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
หน้าฝนตกเลยเนาะ
ฝนก็มีตกบ้างแต่ก็ก็ทำ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือวันวันวันฝนตกก็หยุดนั่นแหละอ่าแต่ว่า
ค่ะ
สำคัญคือช่วงที่รองวดเนี่ยครับ เราไม่หยุดคือช่างไม่หยุด
ค่ะ
อืมแล้วที่สำคัญคือช่างก็ไม่มีวันหยุด
ใช่
<laughs> ครับ
<laughs> ช่างไม่มีวันหยุด
งานก็เลยออกมาเร็วอันนี้คือ
ค่ะ
หนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ บ้านเสร็จเร็ว เรื่องการเบิกงวดงาน ก็คือทั้งสองฝ่ายนั่นแหละคือเราต้องวางแผนนะครับว่าถึงตรงนี้เราแจ้งธนาคารประเมินถึงตรงนี้แจ้งธนาคารประเมิน
ใช่
พอเงินเข้าแล้วลูกค้าก็โอนอันนี้มันก็จะเร็ว
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการตั้งบ้านหลังนี้เนี่ยคืออะไรครับเพราะว่าคุณแมวเนี่ยเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
อยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพเนาะทำไมถึงกลับมาสร้างบ้าน ที่บ้านเกิดของเราตรงนี้เพราะเหตุอะไร
เพราะว่าตอนนี้แม่ก็อายุมากแล้วค่ะแล้วก็แกก็ไม่ค่อยสบายไม่มีใครดูแลแล้วบ้านหลังนี้ก็สร้างเพราะว่าเป็นของขวัญให้แกด้วย
อืม อืม อื
ค่ะ
ม
แล้ววันนี้ก็เป็นวันแม่ก็พอดีคุณรันว่าก็ <laughs> โอเคค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นของขวัญให้แม่ด้วยค่ะ
<laughs> อืมครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่เหลือแม่อยู่คนเดียวพ่อก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อื
ก็ทำเพื่อแกนั่นแหละค่ะ
ม อืมอืม
ค่ะ
โอ้ขนลุกขนลุกครับก็เป็นจังหวะดีนะครับวันนี้วันที่สิบสองนะสิบสองสิงหา
ค่ะ ค่ะ
ครับหลายๆคนก็คงจะ คิดเหมือนกันนั่นแหละครับว่ามีที่ดินอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอืมคราวนี้เรา แทนที่เราจะสร้าง หรือซื้ออยู่ที่ทำงาน อ่าใกล้ที่ทำงานเราเราก็มาสร้างที่บ้าน เกิดของเรา
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะได้ คืองบประมาณประมาณนี้ล้านกลางๆแต่ว่าได้บ้านที่ ถือว่าถูกใจเรา
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
ขอสรุปสั้นๆสักสามข้อนะครับสร้างบ้านกับ
ค่ะ
Runproperty นะกับ กับผมนะครับ ดียังไง
ก็คือว่าให้คำปรึกษาทุกเรื่องให้คำปรึกษาตั้งแต่ ตั้งแต่ยื่นกู้ แล้วก็สำรองสร้างให้ก่อน
อืม
ค่ะแล้วก็ มีอะไรที่ไม่ อะไรก็โทรไปหาได้แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องอะค่ะ
ให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาในการก่อสร้าง
ให้คำปรึกษา ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอ้าวตั้งแต่ยื่นกู้ด้วยแหละตั้งแต่เตรียมเอกสาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า การประเมินนะครับขออนุญาตก่อสร้างจนมาถึงการก่อสร้าง
ใช่ค่ะแล้วก็รวดเร็วทุกขั้นตอน
อืม สามารถติดต่อได้ตลอดเนาะ
ค่ะสามารถติดต่อได้ตลอดมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ค่ะ
ครับ